โอ้โอ้โอ้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ลงจะลุกเลย โอ้โอ้โอ้อ่ะสนุก CELINE สนุก เขาสนุก
จักรยานหรือเปล่า เอาจักรยานมาปั่นไหมอ่ะใครปั่นเป็นบ้าง
แป๊บนะ
เอาเดี๋ยว
พี่ปั่นไหม เดี๋ยว
น้องCELINE งง
โอ้
ฮะ
หมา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 ด้วย
สกูตเตอร์
ปั่นเป็นไหม
เอาCELINE ปั่นจักรยานเป็นหรือเปล่าคะ อ้าวใครจะปั่นจักรยานไป
เธอไป
น้องปั่นเป็นหรือยัง
เฮ้ยอ้าวเซร่าปั่นเหรอ
อ้าวพี่ปั่นเป็นไหมอ่ะ
ยืมพี่เหรอพี่ขี่สกูตเตอร์เลยเหรอ
เอาไป
เฮ้ยสกูตเตอร์ทำยังไงอะสกูตเตอร์อะ
ระวังนะช้าๆไม่ต้องเร็วนะตัวเองไม่ใช่ว่าปั่นเป็นไม่ใช่ว่าเป็นนะเนี่ย
มันจะมีไฟ
โอ้โหสกูตเตอร์สามล้อ
เขาทรงตัว
เออเก่งมันยากอะสกูตเตอร์
เขาทรงตัวเป็นแล้ว
อ้าวซีรีจะปั่นจักรยานเหรอ
พี่ของใคร พี่ปามดิน มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้อะเอาไปแบบเอาไป
เนี่ยทิศที่ทิศนั้นนะเซร่าไม่ยอมมา
อืม
ไม่งั้นได้เล่นกับพี่แบบนี้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวแม่ รับผมให้
โอ้ยมันหมา
มันยังมาไม่ถึงลูก แม่ดูอยู่ว่ามันยังไง
ป้าหนูอยู่นี่
โอเค ปั่นให้น้องสอน
อ่ะ
แล้วหลังพี่ได้มา ที่มันมีปัญหาไหม
อืม ที่หลังคาเนี่ยแต่เขาก็มาแก้ไขให้
เอาตรงนี้เอาตรง
เอาแม่ไอเรื่องการโอน
มันมีเหมือนกัน
เอาของพี่โดน
อ่า แต่ไม่รู้เป็นไงเห็นบอกว่าเขา
พ่อมา
อันนี้ไปแล้วเนี่ย
ป้าหนูไม่อยากให้เธอเอ็นขี่แล้วอะอยากให้น้องคนนี้ขี่บ้างเพราะน้องยังไม่เคยขี่จักรยาน
เขาอุทธรณ์อยู่นะ เหมือน ศาลไม่รับฟ้องอะไรไปแล้ว
มาสิมาสิ
ไม่รู้จะเป็นไงไม่น่าจะมั้งเขาก็
พ่อ
ถูกต้อง
จ๋า
น้องเขาอยู่นู้นนะน้องต้องเรียนหยุด
นะ ไม่งั้นก็ฟ้องสมมติฟ้องอีกที
เนาะไปเดินตากแดดกันไหม
อันนี้ศาลไม่รู้เปลี่ยนมือไปคนเปลี่ยน
เอา CELINE เขาไปเล่นสกูตเตอร์อะ
แล้วมันจะไล่
CELINE ไปเล่นสกูตเตอร์แล้วเหรอ
ไม่รู้อะ
ไปคน
ยังเดินไม่คล่องเลยจะไปเล่นสกูตเตอร์ซะแล้ว
ถ้า CELINE ไม่พูดอ่ะ
ใช่ ก็มันยังศาลไม่ได้แต่ ตอนนี้เขาก็เบื้องต้นเขาไม่รับแล้ว
เรานับน้ำหนักเธอไม่ไหว
เขาอุทธรณ์ ไม่รับหรือว่าเขาแพ้ก็ไม่รู้ อุทธรณ์
มาสิ
แล้วหลังพี่มันมีปัญหา
เอ้ยใครมาดีดีที่ขาพ่อเนี่ย
ใหม่ๆราคา
มาอุ้มน้ำคืน
รั่วสองสามจุดแล้วเขาก็มาแก้
เฮ้ยน้องยังเดินไม่คล่องเลย
เจ้าของโครงการเขายังอยู่เขาก็ส่งช่างมาแก้ตอนงาน
อ๋อพี่ทำให้น้องดูนะพี่ทำให้น้องดูนะ
หรือตั้งแต่ ไม่ใช่โครงการนี้ด้วยซ้ำไป แต่ก่อนอ๋อไม่ใช่ตั้งแต่เขาวางผังใหม่ๆ วางผัง
ไม่เล่น
เซล่ารอ เซล่าปั่นจักรยานหรือจะเล่นสกูตเตอร์หรือเซล่าจะเดิน
บ้านมัน
อ้าว CELINE จะปั่นจักรยานอีกแล้ว
พอเยอะกว่านี้มันไม่
CELINE เอาทุกอย่างเลย
ได้ต้องลดจำนวนหลังลง
แต่เนี่ยดีมากเลยถนนกว้าง
พี่เอาสกูตเตอร์นะ
เดิมถนนมันกว้างแล้วหน้าบ้าน
โอ้ย
มันจอดได้
แต่ถ้าเกิดแบบถนนแคบนะก็จะทำหมู่บ้านอื่นแน่เลย ตีตาม
คือไงก็เข้าใจ
เข็นไม่ไหวหรอก
คนไม่ได้จอดหน้าบ้านในบ้านจอดได้
เออ
แคบ
คุณงงมากเลยอะมันสั้นมาก
พอเดิมเนี่ยจริงๆจอดได้ เขาก็เปลี่ยนลดขนาดเข้าไปเพื่อถนนกว้างขึ้น
พอหนูเรียกน้องของหนูว่าโจโจ้น้องหัวเราะเลยอ่ะ
แต่จำนวนบ้านมันน้อยลง
โจโจ้เหรอ
ดีแล้วก็
เรียกน้องโจโจ้
ยอ
เพราะว่านั้นเขาไม่ทำ
แล้วหัวเราะเลยอ่ะบ้านน้องไม่ใช่โจโจ้ชื่อเสเอ
บอกว่าในบ้าน คุณเดินในบ้าน
เชเอมปั่นจักรยานได้ยัง
อ้าว
เจมปั่นได้ยังลูก
ซีรีนหนูจูงเหรอหนูไปหนูจูง
CELINE จะเอาทุกอย่างเลย
อ่ะมาหมาไปเลย
เริ่มจากการจูงก่อน
ไป
เป็นไร
พี่บอกให้ไป
ไปอะไรไปบอก
ไม่เอา
เฮ้ยเก่งจังเลย
คนเล็กกี่ขวบ
ว้าว
เออ
อะไร13
ซีลีน
หรือว่าจะเดินดี
ซี
ไม่เข็น
อ่ะเซล่าให้พี่เขาสอนได้ไหมพี่ทำให้น้องดูหน่อยได้ไหมคะ
อนุบาล3ขึ้นอนุบาล
ไถไถเนี่ยเซล่าไปดูพี่เขาไถไถเร็ว
แบบนี้
ยัง
ตัวใหญ่
อีกยาวไกล
ตัวใหญ่
แล้วก็ เหมือนรถ
เฮ้ยไม่ใช่ไถถอยหลัง
เนี่ยไถแบบเนี้ย
อันนี้เกิด ต่อเข้ามาอีกที
เดียว
คะ
หรือต่อมา
ไม่
หรือว่า
ก็เหมือนกันแต่คือลีลาไงกว่าจะโอนกว่าจะอะไรได้
อ๋อ
บ้านมันไม่ได้สักทีก็คือยังไม่โอนอ่ะ
อืม
จนกระทั่งแบบ ไอ้คนมีน้องอะไรสักคนหนึ่งอ่ะผู้หญิงอ่ะ
อ่า
จนกระทั่งแบบเขาหนีไปกรุงเทพ
อ่า
แล้วก็มาโอนกับตัวแทนโดยตรง
อ่า
ที่ได้รับมอบอำนาจมาถูกมันก็เลยได้มาแบบถูกๆหมายถึงว่าถูกต้องตามกฎหมายอะเนาะ
อืม
มอบอำนาจมาจากคุณปัญญาจริงๆอ่ะ
อืม ตอนนี้เราก็ไม่ได้ถามไปนะว่าเฮ้ยมอบให้จริงไม่จริง แล้วก็ที่ดินโอเคเราก็โอเคอย่างเงี้ยใช่ไหม
ที่จริงที่ดินอ่ะเขา มันต้องรอบคอบกว่านี้ไง
อืม ไม่รู้คุณเล่นคุณไปเล่นที่ดินก่อนแล้วกันแต่เราจ่ายเราก็จ่าย ธนาคารอยู่แล้ว
เออเรา
เออเราจ่ายผ่านธนาคารอยู่แล้วก็ไปไล่ธนาคารเอา
แต่ดีนะน้ำท่วมก็ไม่ถึงหลังคาก็ไม่พังโชคดีมากอ่ะ
ไม่ถึง เออ อืม อันเนี้ย บางหลังเนี่ยได้ทุบพื้นก็มี น้ำรั่ว ไปเลย
จะได้จับมือกันสามคนแล้วเหรอ
ไม่ อ่ะ
เอาแย่งน้องชะเอมกันเหรอ น้องชะเอมยิ้มหน่อยได้ไหมน้องชะเอมอ่ะ เอาเซซีรีนไปเล่นสกูตเตอร์คนเดียวเลยอ่ะ
เซร่าปล่อยน้องเซร่าปล่อยน้องลูก
แย่งกันจับมือน้องเลยเหรอ
เซร่าปล่อยมือน้องค่ะ
เซร่าอยากพาน้องเดินพี่ก็อยากพาน้องเดินเดินไปด้วยกันสามคนเลย
ไม่อะ
อ้าวห่วงน้องซะแล้ว
อ่ะซีรีเดินไปทางนี้ค่ะลูกอันนั้นน่ะเขาจะเรียนแบบ <laughs> เขาเล่นไม่เป็น
โอเคจับมือน้อง
ซีรีนอ่ะซีรีนเดิน
โอเคเก่งมาก
ไหน
อ้าวเซร่าเขาให้ยืนเซร่าไปนั่งอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย
หนูไม่จะเอ๋
เซร่า น้องเซร่าเขายังเล่นไม่เป็นอ่ะค่ะพี่สอนอีกได้ไหม
คะ
กันเจอฝนไหม
อ๋อไม่จะไม่ตาย
เอาแบบมาเช้าไหม
อะไรนะคะ
เอาแบบมาเช้าไหม
ช้าๆทำให้น้องดูได้ไหมช้าๆฝึกน้องหน่อย
มาเช้าอ่ะ
เอามาเช้าเหรอ
มาเช้าเราเอาบอกปูตรงนั้นแล้วเราเอาของนั่นเลย
อ๋อแบบวันนู้นใช่ไหมคะ จะเอาเบาะปูอีกแล้วเหรอ
คือน้องซีรีนพูดเล่นมากเลยนะแต่มันเล่นไม่ได้